สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เกิดในลัคนากรกฎสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยหรือท่านใดที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะมีโชคและข่าวดีจากเรื่องนี้นะคะแน่นอนคลิปนี้จะไม่บอกแค่คำว่าโชคที่ท่านจะได้รับข่าวเพียงอย่างเดียวจะบอกการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถ้ามีสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนดีก็จะบอกว่าดีถ้าไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีท่านจะได้ระมัดระวังตัวนั่นเองนะคะอันดับแรกในเรื่องของการงานนะคะชาว ชาวกรกฎ ชาวราศีกรกฎในช่วง ระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คนรักและเมตตาคนให้การช่วยเหลือดีมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับ ได้ทำ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้สัมผัสถ้าทำงานประจำก็อาจจะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบงานที่ท่านคาดไม่ถึงมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะปัญหาบางอย่าง ที่เกิดขึ้นท่านก็จะแก้ไขกับปัญหาได้จัดการกับปัญหาต่างๆทั้งปัญหาเก่าที่ก็จะแก้ไขสำเร็จปัญหาใหม่ที่เข้ามาท่านก็จะทำได้ ท่านจะแก้ไขได้แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่าจะมีงานยากงานหินเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบหรือไม่ก็จะได้แก้ไขปัญหาบางอย่างซึ่งเกิดจากคนรอบข้างสร้างปัญหาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า คนใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านจะมอบหมายให้ท่านแก้ไขนั่นเองนะคะ มีโชคลาภเกิดขึ้นมีดวงได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆงานใหม่ได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานเพิ่มมากขึ้นและต่อมานะคะท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ จบจากโปรเจกต์เก่า จบจากงานเก่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสติปัญญาเปิด คิดอะไรก็ง่าย คิดอะไรก็ไวความคิดลื่นไหลดีมากไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น และต่อมาเช่นเดียวกัน ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์จะมีโชคลาภจากการติดต่อการเดินทางการพูดคุย ถ้าตรงกับท่านก็บอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะว่า ช่วงนี้การติดต่อการเดินทาง การพบปะผู้คนจะนำมาซึ่งข่าวดี โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าต่างๆ หรือท่านใดที่ตั้งใจที่จะพูดคุยผลประโยชน์ กำลังจะจัดการกับเรื่องที่สำคัญสำคัญและจะต้องให้สำเร็จ ในช่วงนี้ท่านจะทำสำเร็จนะคะทำให้เต็มที่ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าประมาทก็พอค่ะ จะทำอะไรคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม คิดให้เยอะๆ อย่าทำอะไรรวดเร็ว ระมัดระวังจะทำงานผิดพลาดเสียหาย เพราะความใจร้อนของตัวเองนะคะ ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น และท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ บางท่านก็อาจอยู่ในอาจจะยุ่งๆอยู่ในช่วงระหว่างการเตรียมตัวที่จะโปรโมท เปิดตัวสินค้า เปิดโปรเจกต์ต่างๆนานา ช่วงนี้ท่านค่อนข้างยุ่ง แต่เป็นการยุ่งที่มีความสุข ไม่ใช่ว่ายุ่งแล้วเป็นปัญหาที่วุ่นวายไม่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการงาน แต่ก็ถือว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้โดยภาพรวมท่านมีความสุขมากกว่านะ เพราะว่าไม่ว่าท่านจะติดขัดเรื่องอะไรก็ตามท่านจะแก้ไขได้ไว คนให้การช่วยเหลือดี มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่ท่านมีปัญหานะคะ ทีนี้ก็มาที่ การเงินของชาว ราศีกรกฎกันบ้าง หลายๆท่านเริ่มวิตกกังวลใจแล้วเราว่าเออ การเงินของเรานะคะ จะถึงสิ้นเดือนไหมเนาะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎท่านมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ นี่ถือว่าเป็นโชคดีของท่านเลย ท่านจะมีโชคด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงินพิเศษ หรือว่าบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม ท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านนะคะ แค่ใช้สติปัญญาท่านก็จะได้เงินมา เพราะว่าท่านเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ขยันขันแข็งไม่กลัวความลำบาก ไม่กลัวความเหนื่อย อะไรก็ตามที่ทำแล้วได้เงินท่านทำ และต่อมานะคะ ท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินขอกู้ขอยืม พบช่องทางการยื่นเอกสาร มีคนคอยให้การช่วยเหลือดี และต่อมาด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าท่านมีปัญหาด้านการเงินท่านจะแก้ไขสำเร็จนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาว ราศีกรกฎค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินค่ะ มีมันจะมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้เงินนั้นมานะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางได้เงินพิเศษจากงานพิเศษมีคนคอยให้การช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองในวันที่ท่านมีปัญหาท่านก็จะค้นพบทางออกในการแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้ด้วยตัวของท่านเองเสมอนะคะเป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินเลยทีเดียวค่ะคนรักและเมตตา มีดวงได้สิ่งของที่ท่านอยากได้มานานนะคะมีคนนึกถึงซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากมีคนให้นั่นให้นี่เป็นคนที่มีเสน่ห์คนเมตตาคนนึกถึงบางท่านก็อิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบ มีคนซื้ออาหารอร่อยอร่อยมีคนเลี้ยงอาหารอร่อยอร่อยอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะโชคดีได้รับข่าวดีบางอย่างแล้วเขาก็มาเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวท่านนะคะต่อมาการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวยังไงท่านก็หมุนเงินได้รายจ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางการพบปะผู้คนมีบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อการทำงาน ระมัดระวังรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจอ่อนไหวเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร เห็นคนช่วยเห็นคนลำบากถ้ามีใครก็ตามมาเล่าความเท็จอ่ามาเล่าเรื่องที่เศร้าๆให้ฟัง นะคะท่านก็จะ ระวังจะเผลอให้เขายืมเงินน่ะแล้วเขาจะไม่คืนเงินระวังถูกหลอกถูกโกงระวังมิจฉาชีพระวังคนหลอกยืมเงินนะคะ ถ้าท่านจิตใจเข้มแข็งระมัดระวังก็ถือว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเพราะว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้มาจะมาจากตัวท่าน มาจากงานพิเศษหรือมีคนช่วยเหลือหรือไม่ก็แก้ไขกับปัญหาบางอย่างที่สำคัญสำคัญสำเร็จนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะถ้าท่านมีคู่ครองคนรักหรือว่า ท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วในช่วงระยะเวลานี้นั่นแหละค่ะท่านใดที่มีครอบครัวแล้ว ถ้าท่านติดขัดมีปัญหาด้านการเงิน ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือกับเขานะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้แต่เอาเข้าจริงๆท่านการเงินนะคะไม่มีวันขาดมือหรอกเนี่ยเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายมาพอดีเป็นช่วงที่คนในครอบครัวรักและเมตตามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาชาวราศีกรกฎนะคะที่ต้องพูดลัคนาราศีกรกฎหลายๆท่านถามมาว่า อืม ถ้าเกิดลัคนากรกฎสามารถฟังได้ไหมก็สามารถฟังได้นะคะชาวราศีกรกฎโดยภาพรวมท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ มันจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการเงิน มีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่าจะได้มากได้น้อย จะขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านด้วย แต่ถ้าท่านกำลังวิตกกังวลใจกำลังเครียด กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายถึงสิ้นเดือนถึงวันที่สามสิบเอ็ด ขอบอกให้คลายความวิตกกังวลใจนะคะว่ายังไงท่านก็มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือแน่นอนค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เฮงๆ ปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ